5 6 7 8 9 10 11นี่ตัวเนี้ย ขันธ์ห้า ก็ทุกคนจะเข้าใจกันดีเนาะ ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย อาจจะไม่อธิบายละเอียดหรอกเพราะว่าทุกคนเข้าใจกันดีเรื่องขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย รู้ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปทาน ภพ ชาติเป็นอันว่าสิ้นสุด สิ้นสุดตรงนี้นะ เวลาบุคคลทุกคนที่ดับขันธ์ไปเนี่ย ภพชาติเนี่ยเวลาดับขันธ์ไปกิเลสมันไม่แก่นะ กิเลสไม่แก่ เดี๋ยวก็ พากันมากลับเกิดใหม่กิเลสไม่แก่ แต่ว่าข้อ12เนี่ย ข้อที่12เนี่ยกิเลสเขาแก่แล้ว เขาถูกทำลาย อันนี้ก็จะผ่านไปนะ ผ่านไป ขันธ์ห้าก็ผ่านไป ตอนนี้ก็มาถึง ตรงไหน ตรง ลบออกก่อน มาถึงขันธ์ห้า จบตรงนี้ เขียนไอ้ อย่างนี้ไว้เอามาต่อสักหน่อย คือข้อที่12เนี่ยชรามรณะเนี่ย ชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสะอุปายาสะเนี่ยคือข้อที่12เนี่ย คือ อำนาจของกิเลส ที่ เรียกว่าอาสวะนี่ที่ห่อหุ้มประภัสสรไว้เนี่ย ถูกทำลายไป 80% ถูกมรรคทำลายนะ ถูกมรรคทำลายไป 80% คงเหลือ 20% แล้ว 20% เนี่ยคือคนแก่ คนแก่ก็คือคนชรา ชรามรณะโสกะปาริเทวทุกขโทมัสสะอุปายาสะเนี่ยโศกเศร้ารำพันบ่นเพ้อคร่ำครวญ โหยไห้อยู่นั่นแหละ เพราะว่าภพนี้เป็นภพสุดท้ายจะต้องจากกันโดยไม่มีวันการหวนกลับคืนมา อย่างเช่นพระพุทธเจ้า ตรัสรู้วันไหนวันอะไรปีอะไร ให้คำนวณอย่างนี้นะ นั่นนะจากวันนั้นจากปีนั้นไปจนถึงวันที่ปรินิพพานคือสวรรคตนั่นนะนั่นเป็นเวลาช่วงนั้นนะคือช่วงเวลา 20% หลังจาก อาสวะก็ถูกทำลายไป แล้วก็ประภัสสรเขาเหมือนกับนางเอกก็ได้พระเอกมาช่วย ออกจากวงล้อมของอาสวะ นั่นแหละ เรื่องราวของพระเจ้าเขาเป็นไปแบบนั้นนะนี่อธิบายให้เป็น ขั้นตอนไปเลย แต่ว่าย้อน หลังไปจากที่ว่าก่อนที่มรรคจะมาทำลายเดี๋ยวไปอธิบายในหมวดของโพธิปักขิยธรรม37ประการนะแต่ตอนนี้ มาเล่าเพราะสืบต่อกันนะเนี่ยสืบต่อไอ้ตรงที่ว่า เป็นข้อที่12ของปฏิจจสมุปบาท เราก็จำเป็นต้องอธิบายเพื่อความเข้าใจ ว่าข้อที่12เนี่ยชรามรณะเนี่ยมาอยู่แนวตั้งทางตรงได้ยังไงตรงนี้แหละเขาเป็นสายดับ แนวตั้งทางตรงเป็นสายดับนะแล้วก็ แนวนอนแนวขวางเนี่ยเป็นสายเกิด เป็นสายเกิด เป็นสายเกิดคือปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละคือสายเกิดแต่มาสิ้นสุดแค่11ข้อส่วนข้อที่12เขาเป็นสายดับ และในมาติกาในข้อแรกเนี่ย เขาก็อยู่ในนี้แหละ อันเนี้ยแนวนอนแนวขวางเนี่ยคืออกุศลธรรมานะ ส่วนแนวตั้งทางตรง คือกุศลธรรมาเนี่ยเห็นไหมอยู่ในนี้พร้อมเลยนะแปลความ หมายให้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวไปเล่าเรื่องต่อการขยาย เล่าเรื่องเป็นแบบขยายอกุศลาขยายกุศลา นะส่วนข้อที่3ไม่ใช่ข้อที่3วรรคที่3วรรคที่3ของกุศลธรรมาเนี่ยนะ วรรคที่3ก็คืออะไร อัพยากตาธรรมานะอันนี้นี่ เลยต้องเขียน อัพยาก่อนอัพยา กตา ธรรมา อันนี้ให้ดูก่อน นี่นะเขียนหนังสือนะ ไม่ได้หันกล้องเมื่อสักครู่ อัพยากตาธรรมา เราแบ่งวรรคธรรมานี่แปลว่าเรื่องราวเรื่องเล่านะหรือเหตุนะ นี่นะ ตัวเนี้ย แล้วก็มาอัพยา มาแปลความหมายอัพยากตา อัพยาเนี่ย ก็แปลชั้นแรกก็แปลว่า แปลว่าเป็นธรรมที่ไม่ชี้ชัด เป็นธรรมไม่ชี้ชัดหรือเป็นเหตุที่ไม่ชี้ชัดหรือเป็นเรื่องราวที่ไม่ชี้ชัด เมื่อไม่ชี้ชัดมันก็พูดออกไปไม่ได้ใช่ไหมมันก็เป็นอัพยากตา อย่างเนี้ย <coughs> อย่างว่า อกุศลธรรมาเนี่ยนะ อกุศลธรรมาก่อนที่จะมาอัพยากตาธรรมาคือ อกุศลธรรมาใช่ไหมอกุศลธรรมา แปลได้แค่ว่า เป็นธรรมฝ่ายอกุศลใช่ไหม แล้วก็จะขยายต่อให้เป็นเรื่องราวมากๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แล้วเพราะว่าเป็นธรรมที่ไม่ชี้ชัด ผู้ที่จะชี้ชัดก็ต้องเป็นผู้ที่ หนึ่งศึกษาสองค้นคว้าสามวิจัยสี่วิเคราะห์ห้าพิจารณานะค้นคว้าหาความจริงหาความจริงไล่มาตั้งแต่นู่นนะคัมภีรภาพธรรมจักร นะต้องค้นคว้านะทุกคนต้องค้นคว้าเองนะต้องรู้ด้วยตนเองนะ อันนี้คืออัพยากตาเขาหมายความว่าเป็นธรรม หรือเป็นเรื่องราวที่ไม่ชี้ชัดเราต้องมาหาเหตุผลชี้ชัดแปลความหมายกันเอาเองนี่ อัพยากตาเนี่ย คือคำตรัสของพระเจ้าทุกคำตรัสเป็นปริศนาหมด ก็เป็นอัพยากตาธรรมาไงทุกคนต้องไปแปลความหมายเอาเอง ต้องเอาไปแปลความหมายด้วยตัวเอง นะ อันนี้ อธิบายตัวนี้ให้เข้าใจแล้วนะเรียกว่าอกุศลธรรมากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเนี่ยแนวนอนแนวขวางแนวตั้งทางตรงเนี่ย แนวตั้งทางตรง <coughs> ตอนนี้เราจะเอามาอธิบายตรงนี้หน่อย อย่างว่าเรามองเห็นอย่างเงี้ยเหมือนกาบาบาทใช่ไหมเหมือนมันติดกันใช่ปะ แนวนอนกับแนวตั้งเนี่ยเหมือนกาบาบาทเลย เหมือนกับติดกันนะแต่ไม่ใช่นะ เรื่องจริงแล้วมันห่างไกลกันมากเลยนะ ตัวแนวตั้งทางตรงเนี่ยเขาอยู่ในมิติภายใน อยู่ไกลมาก และแนวนอนแนวขวางเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเนี่ยอยู่ตัวเราเรายืนอยู่ตรงเนี้ย ที่เรา มีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เราอยู่อย่างเงี้ย แต่ไอแนวตั้งทางตรงอ่ะคือทางสู่นิพพานนะมันอยู่ไกลไหมแล้ว ไกลนะ แนวตั้งทางตรง ถ้าเราดูรูปมันเหมือนกับติดกันใช่ไหมกากบาทเนี่ย แต่ความจริงมันอยู่ห่างไกลกันมากเพราะมนุษย์ที่จะต้องสร้างความประเสริฐไปก่อน ขออนุญาตนะครับ <coughs> เพราะมนุษย์เนี่ยจะต้องสร้างตนเอง ประเสริฐก่อน เนี่ย มนุษย์ต้องสร้างตนเองให้ประเสริฐก่อนนะแล้วจึงจะ เข้าไปสู่ภายในได้ แนวตั้งทางตรงเนี่ย แนวตั้งทางตรงเนี่ย มันอยู่ในโพธิปักขิยธรรม37ประการ นะเดี๋ยวเอาไว้อธิบายทีหลังนั่น อยู่ในคลิป อีกคลิปต่างหากเอาไว้จะเป็นอธิบายตอน2แต่วันนี้ก็ขออธิบายตรงนี้คร่าวๆไปก่อน นะ อาจจะอธิบายคร่าวๆไปก่อน ว่า จะพยายามให้ท่านทั้งหลายได้รู้จัก แนวนอนแนวขวาง ถ้าบุคคลได้รู้แนวนอนทาง